สวัสดีค่ะ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับของฝากจากออสเตรเลียใช่ไหมคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นการต่อยอดนะคะ จะมาแนะนำวิธีเช็คน้ำหอมตัวนี้ค่ะ Calvin Klein นะคะ หรือว่า CK นั่นเองนะคะ ต้องขออภัยในสำเนียงด้วยนะคะ อาจจะพูดไม่ถูกต้องนะคะ เอาเป็นว่าพี่เรียกว่า CK แล้วกันนะคะ หลายคนคงรู้จักดีนะคะ วิธีเช็คง่าย ๆก็คือ อันดับแรกราคาต้องไม่ถูกเกินไปนะคะ พี่ตัวนี้พี่ซื้อมานานแล้วประมาณ2 ปีมั้งเพราะปกติอยู่บ้านต่างจังหวัดไม่ค่อยได้ใช้น้ำหอมนะคะ อันนี้จะเป็นของแท้ซื้อที่ Eve and Boy นะคะ ตอนนั้นลดราคาแล้วเหลือ 999 บาทนะคะ อันนี้แค่รู้สึกจะ 50 มิลเท่านั้นยัง 999 บาทเลยค่ะ ส่วนของอันนี้ 200 มิลลิลิตร น่าจะประมาณ 2,900 ไหมนะคะ ถ้าที่ไทยนะคะ ที่นี่คือ อันนี้ลดราคาประมาณ 800 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูวิธีการเช็คกันนะคะ อันดับแรกราคาต้องไม่ต่ำกว่า 800 บาทเอาพูดง่ายๆคือไม่ต่ำกว่า 800 บาทนะคะ ถ้าต่ำกว่า 800 บาทสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นของปลอมแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้ <laughs> ยัง 900 กว่าบาทเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ของแท้ซื้อที่นี่ยัง 800 บาทเลยค่ะ ขนาดลดราคาแล้วนะคะ สันนิษฐานได้เลยราคาต่ำกว่านี้ของปลอมแน่นอนนะคะ อันดับแรก ราคาไปแล้วนะคะ อันดับที่ 2 บนกล่องจะเห็นไหมคะ เขาจะมีเป็น มันจะเห็นยากนิดนึงนะคะ หน้ากล่องอะค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นเหมือนปั๊มเป็นรูปขวดนูนๆนะคะ สีดำเห็นไหมเอ่ย เป็นรูปขวด รูปขวดตามนี้เลย จะเป็นหัวเป็นฝาเกลียวแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นูนๆ เดี๋ยวดูกล่องสีขาวกันบ้าง อันนี้ CK จะเห็นไหมเอ่ย สีขาว สีขาวไม่เห็นเลย <laughs> มาดูสีดำจะเห็นชัดกว่านะคะ นี่จะเห็นใช่ไหมคะ เป็นเนี่ย เป็นแนวอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแนวนูนๆ เป็นเหมือนรอยปั๊มเนี่ยค่ะ นี่ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ คือของแท้สังเกตกล่องจะมีเป็นนูนๆแบบนี้ คือเราสัมผัสได้เลย เราลูบได้เลยนะคะ จะเป็นนูนๆ สีขาวมันจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าคือเราสัมผัสได้นะคะ อันดับต่อมาข้อ2นะข้อ3นะคะ ฝากล่องด้านบน พอเราเปิดมาใช่ไหม ฝากล่องด้านบนนี้ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ชัดไม่เป็นไร เดี๋ยวอ่านให้ฟัง <laughs> อันนี้เหมือนกันนะคะ ชัดไหมเอ่ย จะมีตัวหนังสือนะคะ บอกว่า calvinklein.com นะคะ .for สายตาไม่ดีตัวเล็กมากนะคะ ขออภัยด้วยจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ ว่ามันเขียนว่าอย่างไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์มองไม่เห็นเลย ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ข้อต่อมา อันนี้สำคัญ สำคัญจริงๆ บางคนอาจไม่ได้เช็ค เห็นตัวเลขตรงนี้ไหมคะ จะมีตัวเลขรหัส4หลักนะคะ ทำไมกล้องไม่โฟกัสเลย นะคะ ตรงนี้จะมีเป็นตัวเลข4หลักนะคะ ซึ่งตัวเลขตัวนี้ ต้องตรงกับก้นขวดด้วยนะคะ ตัวเลข2ตัวนี้ต้องตรงกับก้นขวดนะคะ แล้วก็ข้อต่อมาด้านหลังเขาต้องบอก ส่วนผสมต่างๆนะคะ ตรงนี้ ข้อสุดท้ายนะคะ ด้านในขวด เขาจะมีเป็นที่กั้น เป็นที่กั้นหรือว่าเป็นที่เก็บ ตัวจุกนี้ นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะที่กั้น ต้องขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่เกิน กว่ากล่องนะคะ มันจะขนาดพอดีขวดเลยอะค่ะ พอดีตัวนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีสังเกตง่ายๆคร่าวๆนะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ